สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะ วันนี้พบกับรายการเชื่อ เอ็ก สิ นะครับ รายการที่มีแต่ 1 รถสวย 2 ปีใหม่ 3 ไมล์น้อย วันนี้ผมต้องบอกทุกท่านเลยนะครับ ว่าทุกท่านต้องเตรียมโอ้โหได้เลยนะฮะ อย่างที่ทุกท่านกำลังจะได้ชมกันนะครับ กับเจ้า MERCEDES BENZ CLS 300D ตัวดีเซล AMG นะครับ ตัวถังปี 2018 จดทะเบียนปี 2019 เริ่มต้นอีกนิดนึงนะฮะ 15,000 กิโล
เชื่อสิเชื่อสิเชื่อ X สิ X Home Car เชื่อสิเชื่อสิเชื่อ X สิ
ต้องบอกเลยในตลาดหายากมากๆนะครับ แล้วไมล์น้อยๆแบบนี้โอ้โห ผมไม่รู้จะพูดยังไงนะครับ แต่ตัวผมเองผมดีใจนะครับ ที่ผมได้ผ่าเจ้า CLS คันนี้เป็นคันแรก แล้วก็เป็นคันแรกอีกเช่นเดียวกันที่ผมซื้อเข้ามาในโชว์รูมรถยนต์ X Home Car นะครับ แล้วเดี๋ยวคุณต้องพร้อมกับ โอ้โห ต้องเขาเรียกว่าข้อมูลดีๆของคันนี้ เพราะว่ามันถูกทุกข้อเลยเดี๋ยวคุณดูตอนจบ ทุกเม็ดทุกสไตล์ของเจ้า CLS 300D คันนี้ เชิญชมได้เลยนะครับ กับเจ้าตัว AMG เครื่องยนต์ดีเซลนะครับ ต้องบอกก่อนนะครับ โอ้โห คันนี้ต้องบอกว่าเป็นโฉมที่ตัวปัจจุบันล่าสุด แล้วผมคิดว่าเป็นโฉมที่ตอนนี้เบนซ์ทำออกมาได้สวยงามมากๆในทุกๆรุ่นถ้าเปรียบเทียบกันนะครับ ทรงดีไซน์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นไฟหน้าที่โฉบเฉี่ยวแล้วดีไซน์ที่ออกเป็นแนวสปอร์ตนะครับ ต้องบอกก่อนนะครับว่าเป็นซีดานที่ทรงที่แบบข้างหลังจะลาดๆนิดนึงนะครับ แต่เหนืออื่นใดอย่างที่บอกครับรายการของเราเป็นรายการที่ผ่าอย่างเดียว เราไปดู ล้อก่อนนะฮะกับเจ้าล้อ AMG เพราะคันนี้เป็นชุดแต่ง AMG เราไปดูหน่อยซิว่ายางปีอะไรนะครับ ยางปีอะไรมาเลยนะครับ ต้องบอกก่อนว่ายางคันนี้ใช้ยางนะฮะ245 นะครับ 40 19 นะครับ แล้วมาดูกันว่ายางปีอะไรนะครับ มานี่ครับนี่ฮะนี่นะฮะ ยางสัปดาห์ที่ 26 ปี 2018 อย่างที่ผมได้กล่าวไปแล้วนะครับ ว่ารถคันนี้ตัวถังปี 2018 ซึ่งยังไม่เปลี่ยนยางแน่นอน เพราะเนื่องมาจากรถวิ่งเพียง 15,000 กิโล แล้วยางยังไม่หมดอายุแน่นอนนะครับ คุณซื้อไปใช้ต่อได้เลย นี่คือวิธีการดูยางนะครับ มาเดี๋ยวเรามาผ่าเจ้าภายใน ภายนอกไม่ต้องกลัวครับ คันนี้ยังไม่ทำสีแม้แต่ชิ้นเดียวนะครับ แต่เดี๋ยวเรามาดูผ่าภายในกันบ้าง ทุกคนจะได้ดูภายใน 10,000 กิโลแล้วนะครับ ว่าภายใน 10,000 กิโลจะต้องเป็นแบบไหนนะครับ มาเลยนะครับ แต่ผมขอเปิดนิดนึงได้ไหมฮะ เดี๋ยวผมขอเปิดแสงนิดนึง เพราะผมอยากจะให้ทุกท่านได้ดูความสวยด้วยนะฮะ เวลาที่ผมผ่าไปแล้ว ก็อยากจะให้ดูความสวยของเจ้าตัวรถไปด้วยว่า เพราะต้องบอกว่างาน lighting ของเขานี่สวยจริง ๆ นะฮะ เราดูกันเลยนะครับ ดูภายในกันเลยนะครับ ต้องบอกก่อนถูช่องแอร์สวยมากๆนะครับ ออกแบบเหมือนเครื่องยนต์นะฮะ เครื่องยนต์เจ็ตกันเลยทีเดียวดูนะฮะ ระบบ lighting ของเขาโอ้โห แต่เหนืออื่นใดอย่างที่ผมบอกนะ เราเป็นรายการผ่านเราต้องดูความใหม่ความสดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคอนโซลกลางที่ไม่มีรอยใด ๆ เลยนะครับ หนังเท้าแขนนะครับ โอ้โห ต้องบอกเลยนะครับ ไม่ยับไม่ย่นไม่ถลอก ดูเบาะกันบ้างนะครับ ต้องดูเบาะนะฮะ10,000 กิโลจะต้องเป็นแบบนี้นะฮะ ปีกเบาะนะฮะ ปีกเบาะจะต้องโอ้โห ต้องบอกก่อนเลยว่าปีกเบาะ เป็นอะไรที่ตึงมากๆนะครับ นี่ฮะ ต้องบอกเลยพื้นฐานคือป้ายแดงเลยนะฮะ10,000 กิโลต้องเป็นแบบนี้นะครับ ใครที่ดูผมอยู่เอาไว้เป็นตัวอย่างได้เลยนะครับ มาถึงแล้วนะครับ เราจะทำการผ่าแล้วนะฮะ เราจะทำการผ่าไฟพร้อมหรือยังครับ ทีมงานพร้อมแล้วนะฮะ เราจะทำการผ่าตัวถังแล้ว เราเข้ามาดูซีลข้างในก่อนดีกว่านะครับ มีซีลนะฮะ ผมต้องบอกก่อนด้านในของประตูนะครับ ด้านในของประตูด้านริมๆนะฮะ มีซีลนะครับ มีซีล นี่คือบานพับบานประตูที่ไม่ได้มี การแกะการไขการขันน็อตตัวนี้ใดๆเห็นไหมฮะ จะต้องเป็นแบบนี้นะครับ แล้วด้านในนะฮะจะต้องมีซีลนะฮะ เห็นไหมฮะ ซีลไล่ลงไปเลย แต่จะติดกับขอบพลาสติกเขานิดนึงนะฮะ มีซีลไล่ลงไปเลยนะฮะ มีซีลไล่ลงไป บานพับบานประตูที่ไม่ได้ผ่านการแกะการไขใดๆเลยนะครับนะฮะดูดีๆนะครับ ไม่ได้ผ่านการทำสีใดๆเลยนะครับ ซีลยันไปถึงข้างล่างเลยนะครับ ซีลยันไปถึงข้างล่างเลย แต่ตรงนี้เนี่ยใช้วัสดุที่เป็นยางนะฮะแปะอยู่นะครับ โอเค ไปเลยนะครับ ไปเลยจะมองไม่เห็นอยู่แล้วนะจะต้องมีวัสดุยาง แต่พอมาถึงตรงนี้แล้วคุณจะเห็นซีลเลยนะครับ คุณจะเห็นซีลเบนซ์ช้านิดนึงได้ไหมครับ เพื่อที่จะให้เห็นขนาดของซีลด้วยนะครับ มาเลยนะฮะ ยาวเลย ยาวเลยนะครับ นี่จนถึงด้านบนเลยนะครับ ต้องบอกนิดนึงนะฮะ อาจจะมีรอยฝุ่นบ้างอะไรบ้าง เพราะว่ารถคันนี้เนี่ยเพิ่งเข้ามาเมื่อวานตอนเย็นนะฮะ ณ ขณะนี้คือช่วงเที่ยงคือผมเอามาผ่าได้เลย เพราะว่า รถ10,000 กิโลเนี่ยต้องบอกเลยสภาพเขาสดอยู่แล้วนะฮะ นี่คือสภาพที่เพิ่งเข้ามาสดๆแล้วเราผ่าให้ดูอ่ะเรามาดูเบาะหลังกันบ้างดีกว่านะครับ ต้องบอกก่อนว่า เจ้าตัว CLX คันนี้เนี่ยเป็นรถ 5 ที่นั่งแล้ว แต่ในรุ่นก่อนๆเนี่ยจะเป็นแค่ 4 ที่นั่งนะครับ แล้วดูสภาพของเบาะนะครับ ผมบอกเลยนะฮะ โอ้โห ลากขึ้นมานะฮะ ความสวยของเบาะนะครับเห็นไหมฮะนี่คือหมื่นกิโลนะครับหมื่นกิโลจะต้องเป็นแบบนี้นะฮะจุดสังเกตอีกจุดหนึ่งอย่างที่ผมบอกนะฮะดูพลาสติกได้เลยนะครับนี่พลาสติกนะฮะยังไม่ได้แกะตั้งแต่ป้ายแดงเลยนะครับผมบอกเลยนี่คือจุดเล็กๆและสามารถสังเกตได้ว่าโอ้โหรถคันนี้นะครับยังสวยงามมากๆนะครับยังสวยงามมากๆถ้าแกะออกมาก็เป็นของใหม่อ่ะเรามาดูที่บานพับบานประตูกันหน่อยดีกว่าแต่ผมบอกเลยว่าเนี่ยคือมันต้องแหวกนิดนึงนะครับแล้วคุณจะเห็นซีลนะเห็นไหมเห็นไหมนะครับจะมีซีลนะครับจะต้องแหวกยางนิดนึงเดี๋ยว อ่ะตรงนี้เห็นไหมฮะซีลจะมีเลื่อยเลยนะฮะลงไปจนถึงด้านล่างเลยนะครับต้องบอกก่อนนะฮะแต่ว่าเวลาคุณแหวกอ่ะคุณต้องแหวกให้หมดนะฮะ นะแล้วต้องดูซีลตามนี้นะฮะจะต้องเป็นแบบนี้นะฮะซีลจะต้องเป็นแบบนี้อ่ะ อยู่ถึงด้านล่างเลยนะข้างใต้ก็มีนะฮะ เห็นไหมฮะ ไปเรื่อยๆเลยนะครับไปเรื่อยๆเลยนะครับ จะบางนิดนึงแต่เรามาดูบานพับบานประตูกันบ้างดีกว่านะครับ อย่างที่ผมบอกนะฮะบานพับบานประตู นะครับ บานพับบานประตูนี่นะฮะเป็นบานพับบานประตูที่ไม่ได้ผ่านการทำสีการงัดการแงะออกมาใดๆหัวน็อตยังเดิมๆอยู่เลยนะครับหัวน็อตยังเดิมๆอยู่เลยนะครับแต่ตรงนี้ด้านข้างเนี่ยจะมีวัสดุที่เป็นพลาสติกปิดอยู่ทำให้เราไม่เห็นซีลแต่เราจะเห็นรอยอาร์คนะฮะ จะเห็นรอยอาร์คอยู่นะครับนี่จะเห็นรอยอาร์คอยู่นะครับเราเดินมาเรื่อยนี่คือบานพับบานประตูที่ไม่ได้ผ่านการทำสีนะครับการงัดการแงะออกมาใดๆเลยนะครับหัวน็อตยังสวยหมดทั้งหมดนะฮะผมต้องบอกก่อนเดี๋ยวผมให้ดูด้านนี้อีกด้านหนึ่งดีกว่าเพื่อเป็นการที่ว่าเราจะได้เห็นชัดๆอีกฝั่งหนึ่งนะครับมานี่ฮะ สักุระหกแฉกนะครับไม่เคยผ่านการยัดเข้าไปใดๆเลยนะฮะเห็นไหมครับนะฮะ ทุกคนเห็นแล้วนี่บานพับประตูดูสักุระหกแฉกตัวล่างกันบ้างนะครับเป็นไงฮะ ไม่ได้ผ่านการยัดการไขใดๆเลยนะฮะไปดูด้านล่างเหมือนกันด้านบนเป็นยังไงด้านล่างต้องเป็นแบบนั้นนะฮะ นี่ครับ สักุระหกแฉกไม่ได้ผ่านการ แหย่เข้าไปเลยนะฮะนี่ดูบานพับบานประตูนะครับดูตัวล่างด้วยนะฮะโอ้โห สวยงามมากๆครับนี่ฮะสวยงามมากๆนะครับนี่คือพื้นฐานของรถสวย1คันเลยนะฮะใครที่เพิ่งเข้ามาดูนี่คือรถ 15,000 กิโลถ้าคุณจะซื้อรถรุ่นนี้เจ้า CLS 300D ดีเซลแบบนี้นะครับคุณดูคันนี้ไว้เป็นตัวอย่างได้เลยนะครับเมื่อคุณถึงฝันแล้วนะครับ แล้วสภาพหมื่นโลจะต้องเป็นแบบนี้นะครับมา วันนี้เราไม่ได้พูดถึงออปชั่นอะไรต่างๆเรามาดูเรามาผ่ากันนะครับมาเราเริ่มต้นที่ฝั่งนี้กันก่อนเลยนะครับ นี่ฮะ ซีลจะต้องมีรอบเลยนะครับคุณดูเลยนะฮะซีลเป็นแบบนี้นะครับมาลากขึ้นไปเลยนะฮะลากขึ้นไปเลยนะครับลากขึ้นไปเลยยาวเลยนะฮะไปยาวเลยนะครับยาวเลยเห็นไหมครับ ยาวเลยนะครับ ซีลมีรอบเลยนะครับซีลมีรอบเลยนะครับ ซีลมีรอบเลยมีเว้นบางช่วงจังหวะบ้างแต่จะต้องเป็นแบบนี้นะครับช่วงจังหวะไหนที่เว้นคุณ stop เอาไว้ดูเอาแล้วกันนะครับนี่นะด้านล่างก็มีนะครับไปเลยนะฮะลากยาวไปเลยนะครับช้าช้านิดนึงได้ไหมครับเพื่อให้เขาได้ดูโอเคช้านิดนึงไปต่อเลยครับ ไปต่อจนมุมเลยนะครับมา โอ้โหนี่ฮะ การดูฝาท้ายเนี่ยฮะจะต้องมีซีลแบบนี้นะครับแล้วเรามาดูด้านล่างกันหน่อยว่าเอ๊ะมันมีอะไรกันบ้างนี่ก็คืออุปกรณ์ช่วยชีวิตของเขานะครับ นะครับที่มาจากศูนย์นะครับ โอเค ไปต่อ ฝาท้ายเป็นฝาท้ายไฟฟ้านะครับเพียงคุณกดชีวิตก็เปลี่ยนนะครับ ไม่ต้องเมื่อยมากแต่บั้นท้ายผมชอบมากเลยสวยจริงๆ นะครับกับเจ้า CLS นะครับมาดูตรงนี้กันบ้างดีกว่าว่าประตูฝั่งนั้นคุณจำได้ไหมครับ ว่าซอกประตูต้องเป็นยังไงประตูต้องเป็นแบบฝั่งนี้ก็ต้องเป็นเช่นเดียวกันนะครับแต่ก่อนอื่นเหนืออื่นใดเรามาดูที่นี่ฮะจุดสังเกตจุดแรกมาดูนี่ก่อนนะ พลาสติกเนี่ย ผมถึงบอกนะพื้นฐานรถป้ายแดงเลยนะฮะคันนี้นะครับดูที่เบาะหน่อยสิไมล์หมื่นกิโลเนี่ยเบาะสภาพหนังต้องเป็นแบบนี้นะครับนะฮะความยับของหนังนะครับต้องดูข้างบนเลยนะครับ ดูเลยนะครับดูเลยโอเค นะครับคุณดูด้านในกันหน่อยดีกว่านะครับ นี่ครับ ดูซอกฝั่งนี้กันบ้างนะครับน็อตที่ไม่ได้ผ่านการไขใดๆเลยบานพับบานประตูไม่ได้ผ่านการแกะการไขใดๆเลยนะครับแล้วคุณดูต้องเป็นอย่างฝั่งนู้นนะฮะจะมีพลาสติกนะฮะหุ้มอยู่นะครับพลาสติกหุ้มอยู่นะฮะจะมีรอยอาร์คนะครับจะมีรอยอาร์คนะแล้วมีพลาสติกหุ้มอยู่นะฮะคุณดูไปเรื่อยๆนะครับ แล้วเรามาดูด้านใต้กันบ้างดีกว่า ด้านใต้เนี่ยจะมีวัสดุยางนะฮะคุมอยู่จนถึงที่เราจะสามารถที่จะแหวกดูได้นะครับเพราะว่ารถ มีซีลอยู่แล้วนะฮะฝั่งนู้นมีซีลฝั่งนี้ก็ต้องมีซีลนะฮะนี่นะฮะ แหวกไปเลยนะครับแหวกมาเลยนะฮะนี่ฮะ นี่นะฮะกล้องจี้หน่อยนะครับนี่นะฮะ เข้ามาเลยนะฮะจนถึงด้านบนเลยนะฮะนี่ เรามาดูช้าๆตรงนี้กันก่อนดีกว่า โอ้เล่นมือผมดำเลยนะฮะ นี่ครับจะต้องมีจนถึงด้านบนเลยนะครับนี่ฮะ มีจนถึงด้านบนเลยนะครับโอเค ไปต่อไปต่อ เรามาดูตรงนี้กันบ้างนะครับพอดูฝั่งด้านในไปเสร็จแล้วเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับเราจะได้ดูกันอย่างต่อเนื่องนะครับมานี่ฮะ บานพับบานประตูที่ไม่ได้ผ่านการแกะการไขใดๆเลยนะฮะ สกุไล6แฉกไม่ได้ยัดเข้าไปเลยนะครับนะฮะคุณดูเลยนะครับดูตัวล่างด้วยนะครับ โอเค นี่นะฮะบานพับบานประตูที่ไม่ได้ผ่านการแกะการไขใดๆเลยนะฮะคุณดูน็อตนะฮะ6แฉกนะครับ ไม่ได้ยัดเข้าไปไม่ได้ผ่านการไขการบิ่นใดๆเลยนะฮะไปดูนะฮะด้านล่างตัวหนึ่งต้องเหมือนกันนะฮะฝั่งซ้ายฝั่งขวานะครับ หัวน็อต6แฉกนะครับเห็นไหมฮะ เห็นไหมฮะ ไม่ได้ผ่านการบิ่นนะฮะกล้องเข้าไม่ถนัดนะครับไม่เป็นไรนะครับ ต้องบอกเลยให้คุณลอง stop ดูนิดหนึ่งแล้วกันนะแล้วต้องบอกก่อนนะฮะตรงนี้จะมีสติกเกอร์บอกเลขตัวถังอยู่นะครับโอเค เบาะนะฮะเราต้องมาดูเบาะคนนั่งดีกว่าเป็นเบาะที่นั่งเยอะที่สุดแล้วนะครับคุณมาดูหนังเลยนะครับนี่คือรถ 10,000 กิโลนะครับมาเลยนะฮะดูปีกเบาะเลยครับ คุณดูปีกเบาะด้านบนขึ้นไปเลยนะฮะลากขึ้นไปเลย โอเค นะฮะดูที่คอนโซลกันบ้างนะครับโอ้โหซึ่งฟังก์ชันซึ่งเยอะแยะมากมายความสวยโอ้โหพูดไม่หมดนะฮะออปชั่นเยอะจริงๆนะฮะความสวยสวยจริงๆแต่รายการเราอย่างที่ผมบอกฮะรายการเราต้องเป็นรายการที่ผ่าอย่างเดียวนะครับดูด้านในฝั่งนี้กันไปเลยต่อนะฮะเป็นประตูหน้าขวานะครับอ่ะ นี่ฮะ นี่นะครับต้องบอกบานพับบานประตูไม่มีการแกะการไขใดๆนะฮะ ลงมานะฮะเรื่อยๆนะครับนี่นะฮะหัวน็อตที่ไม่ได้ผ่านการไขใดๆเลยนะฮะคุณลงมานะฮะนี่ฮะจะเห็นรอย แบบ มัน เอาเป็นว่ามีพลาสติกมันแปะอยู่อะฮะ โอเค แล้วก็มีวัสดุที่เป็นพลาสติกอยู่บานพับประตูที่ไม่มีการแกะการไขจะเป็นแบบนี้นะฮะแล้วก็ด้านล่างจะเป็นยางคุมอยู่นะครับแต่พอมาถึงตรงนี้แล้วนะครับ พอมาถึงตรงนี้แล้วนะครับคุณดูขึ้นไปเลยนะฮะจะมีซีลนะครับซีลยันด้านบนเลยนะครับซีลยันด้านบนเลยนะครับ ซีลยันด้านบนเลยนะครับนี่นะครับนี่คือการผ่าที่บอกเลยว่าผมจัดการอย่างละเอียดจริงๆนี่ครับมาดูเลขไมล์กันหน่อยนะฮะโอ้โห 15,408 กิโลโอ้แม่เจ้าแม่คุณขนุนหนังแม่ขมองอิ่มของนมนะครับสุดยอดไหมฮะโอ้โห มาเราไปผ่าที่ห้องเครื่องกันต่อนะครับกับห้องเครื่องยนต์ 2,000 ซีซี 4 สูบโอ้โห ขนาดนี้ ไม่ดูไม่ผ่าไม่ได้แล้ว ไม่ดูไม่ผ่าไม่ได้แล้วนะฮะ คุณมาดูเลยนะทีมงานเอาฝั่งไหนก่อนดีครับ ซ้ายคุณนำซ้ายมาซ้ายสิครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาคุณดูนะน็อตไม่ได้ผ่านการไขใดๆเลยนะฮะนะโอ้โหนี่ฮะ มี3ตัวนะครับ แล้วน็อตนะฮะระบบกลไกนะฝาพับหน้านะครับแล้วคุณมาดูระบบกลไกด้านนี้ที่ไม่มีการถอดการไขใดๆไม่มีการทำสี เอาไว้อย่างนี้เลยนะครับแล้วคุณมาดูน็อตแก้มกันบ้างดูตั้งแต่ตัวในเลยเอาให้ลึกเลยนะครับ น็อตแก้มนะครับที่ไม่ได้ผ่านการไขใดๆเลยนะครับคุณดูน็อตแก้มนะครับมานี่นะฮะ นี่ ไม่ได้ผ่านการไขการทำสีใดๆเลยจะต้องเป็นแบบนี้นะครับมา ดูน็อตที่ติดกับตัวคานบ้างนะครับไม่ได้ผ่านการไขใดๆเลยนะฮะน็อตไฟโอ้โหเนี่ย ดูเลยนะฮะลักษณะน็อตต่างๆนะฮะจะต้องเป็นแบบนี้นะครับไปเรื่อยเลยนะครับยาวเลยทีมงานไปยาวเลยนะครับนี่นิดนึงนิดนึงนี่น็อตตัวนี้หน่อยไหม ซากุระหกแฉกไม่ได้ยัดเข้าไปเลยนะครับนี่ที่คุณเห็นนี่สภาพเนี่ยยังมีฝุ่นอยู่เลยเห็นไหมผมต้องบอกก่อนว่าเราสามารถรถเข้ามาเมื่อวานเราสามารถที่จะหยิบขึ้นมาผ่าได้เลยทุกท่านได้เห็นรถสภาพสดๆของรถ10,000 กิโลเนี่ยครับจะต้องเป็นแบบนี้นะฮะคุณดูน็อตนะฮะ หกแฉกไม่มียัดเข้าไป คุณดูเลยนะครับ โอ้โหแม่เจ้านะครับนี่นะฮะคุณดูเลยนะครับมานี่ไม่ได้ผ่านการไขใดๆเลยมาน็อตแก้มต่อน็อตแก้มต้องเริ่มตั้งแต่อันนี้สิ เราที่จะให้เขาดูกันชัดๆเลยแก้มไม่มีการแกะการไขการขันการทำสีมา นี่ฮะ โอ้โหนี่ฮะ นี่ครับ มาดูไปถึงตัวข้างในเลยนะฮะนี่ครับ โอ้โห นี่ฮะ นี่ดูตัวข้างในไม่ได้ผ่านการขันใดๆเลยนะครับดูไปตัวข้างในเลยนะฮะเนี่ยโอ้โหดูเห็นไหมฮะชัดๆกันเลยนะครับมาดูตรงนี้กันบ้างนะฮะน็อตฝากระโปรงนะครับ3ตัวฝั่งนี้นะครับฝั่งนู้นมี3ตัวฝั่งนี้มี3ตัวนะครับนี่คือน็อตฝากระโปรงที่ไม่ได้ผ่านการไข ใดๆการขันการทำสีนะฮะตัวนี้ตัวหนึ่งคุณดูผมพยายามจะเอามือลองเพื่อให้คุณเห็นชัดๆนะฮะดูระบบกลไกฝาปิดนะครับนี่คือเดิมๆเลยนะฮะนี่คือเดิมๆช้าๆกันเลยมาเดี๋ยวเรามาดูซีลกันบ้างนะครับซีลที่ไม่ได้ผ่านการ วาดใหม่การทำสีใดๆเลยมา คุณมาดูนะฮะ มาเลยนะครับตรงนี้เลยนะครับ เริ่มต้นกันตรงนี้มาไปยาวเลยไปยาวเลยนี่คือซีลเดิมๆจากโรงงานนะครับที่ไม่ได้ผ่านการวาดใหม่การทำสีใดๆนะฮะมาจากโรงงานนะฮะผมต้องบอกคันนี้ก่อนนะฮะว่าคันนี้เป็นรถประกอบนอก โอ้โหซึ่งหายากมากๆออกห้างป้ายแดง5ล้านนะครับ4.9 ล้านกว่านะครับผมบอกเลย5ล้านนะฮะง่ายๆครับนี่ฮะนี่คือซีลเดิมๆจากโรงงานที่ไม่ได้ผ่านการวาดใหม่การทำสีใดๆเลยนะครับ คุณดูเลยนะครับ มาคุณดูเลยนะครับมาด้านใต้นะครับคุณดูซีลเลยนะครับไปต่อเลยนะครับต้องมีซีลรอบเลยนะครับ ต้องมีซีลรอบนะฮะไปนะฮะไปด้วยกันเลยนะครับไปด้วยกันเลยนะฮะกล้องเห็นไหมฮะกล้องงัดหน่อยไหมฮะนี่ผมงัดให้ก็ได้ฮะจะได้เห็นนะครับนี่ฮะโอ้โหไปยาวเลย ไปยาวเลยนะฮะซีลต้องมีซีลรอบเลยนะครับ นี่ ด้านใต้นะนี่ คุณเห็นนะฮะ นี่ซีลนะฮะโอเคผมพยายามจะแหวกทุกๆจุด นะครับผมต้องบอกก่อนผมจะพยายามจะแหวกทุกๆจุดเพราะว่ารถคันนี้เนี่ยเป็นรถคันแรกที่ผมเอาเข้ามาผ่าจริงๆนะครับแล้วเป็นคันแรกที่เราเอาเข้ามาในโชว์รูมรถยนต์ Xhomecar แล้วเข้ามาอยู่ในรายการ เชื่อ X สิรายการนี้มีแต่1รถสวย2ปีใหม่3ไมล์น้อยนะครับวันนี้เรามาฟังกันบ้างว่าอะไรที่เป็นข้อดีของคันนี้บ้างที่ผมบอกว่าถูกทุกข้อ นะครับ ข้อที่1คันนี้นะครับเป็นรถประกอบนอก นะครับต้องบอกเลยว่าประกอบนอกเนี่ยออกห้างเกือบ5ล้านอย่างที่ผมแจ้งไปนะครับ ประกอบนอกนี่ผมบอกเลยแน่นตึบทั้งคันนะครับขับดีกว่ารถผมไม่กล้าพูดว่าขับดีกว่ารถประกอบนอกแต่ว่าผมว่าดีกว่านะครับข้อที่2รถคันนี้นะครับวิ่ง 15,000 กิโล วิ่งน้อยไหมฮะ วิ่งน้อยไหมครับ รถคันนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับอย่างที่ผมบอก245แรงม้านะครับเครื่องยนต์ 2,000 ซีซีนะครับ รถคันนี้เนี่ยต้องบอกก่อนเลยว่านะครับ เป็น AMG เป็นตัวชุดแต่งโอ้โหประหยัดน้ำมันเครื่องแรง นะฮะเครื่องแรงรถคันนี้มีอะไรดีอีกรถคันนี้นะครับอย่างที่บอกเป็นตัวรถปี 18 จดทะเบียนปี 19 โอ้โห ต่อมา สิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดนะฮะรถคันนี้มีไฟแนนซ์นะครับ มีไฟแนนซ์อยู่3,700,000 บาทวันนี้ผมขายดาวเพียง 350,000 บาทคุณมีเงินแค่นี้คุณมารับรถคันนี้ได้เลยนะครับผ่อนเดือนละ 50,000 บาทโอ้โห 50,000 นิดหน่อยเข้าใจตรงกันนะครับเอาแค่นี้พอนะครับผมว่าแค่นี้ก็ต้องพอแล้วล่ะคือสุดยอดแล้วคือถูกทุกข้อแล้วเนี่ยคงเพียงพอต่อการตัดสินใจแล้วนะครับ รถมือสองมีแค่คันเดียวนะครับถ้าขายแล้วหมดแล้วหมดเลยนะครับไม่เหมือนป้ายแดงต้องบอกทุกท่านแบบนี้ใครถึงฝันแล้วอย่าพลาดคันนี้เด็ดขาดนะครับแต่ถ้าใครยังไม่ถึงฝันวันหน้าถึงฝันหยิบคลิปอันนี้ขึ้นมาดูได้นะครับผมบอกทุกคนแค่นี้นะครับวันนี้ผม เอ็กนะครับต้องขออนุญาตลาแต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ รายการ เชื่อ เอ็ก สิ รายการนี้มีแต่1รถสวย2ปีใหม่3ไมล์น้อยบ๊ายบายครับ
Xhomecar เชื่อสิเชื่อสิเชื่อ X เชื่อ